อ่ะทางนี้ ใส่ไปมานะนี่ต้องดึงอย่างนี้ ง่าย
ลูกพี่ตักได้แค่คำเดียวจะอิ่มเหรอ
เปิดประตู แน่ ต้องเราเปิดประตูง่ายๆแค่นี้เองนี่ปิด เปิด
ลูกพี่เปิดประตู ดูนี่ไม่ต้องเปิด เป็นไง ไม่ต้องเปิดประตูเอง ทำได้ไงอะ
เฮ้ย ต้องให้มือลูกพี่แกะกล้วยอย่างนี้ต้องแกะนี่หนึ่ง สอง สาม มับ นี่
แกะด้านนี้ง่ายกว่า นี่ ง่ายเหมือนปอกกล้วยเข้าปาก
ลอยได้ทั้งนั้นไม่ต้องใช้ควันเพราะใช้มืออันแน่ <laughs>
ลูกพี่ใช้มือแต่เราใช้เบ็ด เป็นไงล่ะ ไม่ได้ตกปลานะ แต่ว่าตกหลุมรัก
แม่เจ้ามีเตะขวดแต่ตอนนี้ต้องแค่หน้า โอ้ my god
ใคร ไม่ได้แอมฉันหรอก <laughs>
ต้องถึงมือลูกพี่ ดึง หนึ่งมันก็ไม่ได้หรอกนี่ต้องดึงอย่างนี้ ง่าย easy มา
แบบนี้มันยากอะลูกพี่ เอาแบบนี้ดีกว่า ยาก ไม่ทำหรอก เสียดายแก้ว ทำแบบนี้ดีกว่า นี่ไง ง่ายกว่าตั้งเยอะ
ฉันจะสอนเป็นครั้งสุดท้ายนะจะไม่ยากอะไรนะ ก็เอาน้ำมาใส่ลงไปก็แค่นี้ จะไม่ยากอะไรนะ
ตักแบบนี้ใครๆก็รู้ว่าตักไม่ได้ ขนาดเด็กอนุบาลยังรู้เลย ตักแบบนี้ก็ช้าไปนะคะลูกพี่ ต้องดูลูกพี่ของลูกพี่นี้ เป็นไง แป๊บเดียวเต็มแก้วเลย
ทำไง นี่ก็แค่ใส่ ง่ายนิดเดียว ขาด
อะไร อะไร
ใส่ถุงเท้า
อ๋อก็ไม่บอก
อะไรสะกิดหลายรอบแล้วเนี่ย เฮ้ย
พอใจยัง
ไม่ใช่
เออ
ใส่ถุงเท้าไม่ใช่ใส่ถุงมือ
เฮ้ยอีกแล้วแต่วันนี้จะไม่ได้อะไร อ่ะทางนี้ ใส่ไปว่านะ
ลูกพี่ตักได้แค่คำเดียวจะอิ่มเหรอ ต้องนี่
เดี๋ยว เดี๋ยวให้หมด ไหนบอกจะอิ่มเหรอลูกพี่อ่ะเดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวนี้
อืม
ยัง
อืม
ยังไม่เข้าอีกยังไม่เข้าเอาออก
ไม่มีวิธีไหนง่ายวิธีนี้แหละก็แค่ปอกชึบ นี่แล้วก็หั่นไปอีกชึบ แล้วก็อีกชึบหนึ่งก็แค่นี้ นี่ ให้ลูกพี่ต้องสอน
มะนาว
ฉันจะพูดกับแกเป็นครั้งสุดท้ายนะ มันง่าย มัน easy เนี่ยใส่น้ำลงไป แล้วก็ใช้วาง แล้วก็หยิบ นี่หยิบให้ดู ง่ายๆหยิบ นี่ให้ลูกพี่ได้สอน มาบอจริงๆเลย มีมือแต่ไม่ใช้ ฮะ
ลูกพี่เราใช้แก้ว แต่เราใช้หลอด ไม่ใช่หลอดธรรมดานะคะ เป็นหลอดแว่นตาจ้าปะ
นั่งนี่มา มานั่งนี่
มีคนเรียก ว่าไงลูกพี่
<laughs> เดี๋ยวเขาจะเกทับอีกนะ โอเคครับผมก็คลิปนี้ทำเพื่อความสนุกสนานเท่านั้นนะครับ ว่าแบบเฮ้ยเราขิงกันไปขิงกันมาหรือว่าจะเป็นยังไงบ้างครับผมถ้าคนดูชอบคลิปนี้คิดว่าเขาก็คงจะทำต่อแล้วนะ
ใช่ค่ะ
ถ้าอยากให้มี EP หน้าก็คอมเมนต์ขึ้นมาเยอะๆครับผมถ้าชอบคลิปนี้กดไลค์กด Subscribe ด้วยครับผม ขอตัวไปอาบน้ำ
ไม่
อ่ะ
ขอตัวไปดื่มน้ำ
อ่ะ หมดเลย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 